ปืนเป็ดจาก Counter Strike เอามาลุยในชีวิตจริง สวัสดีครับ ผม Pak Sniper TV วันนี้อยู่กับสนาม Versus เริ่มเกมมาก็เก็บศัตรูที่เข้ามาใกล้เคียงก่อนหนึ่งคน หลังจากนั้นจึงเปลี่ยนตำแหน่งไปเล่นในระยะไกล โอ้โห พลาดไปนิดเดียว เสียดายนะ ผมไม่ได้ยิงดัก ถือว่าผมโชคดีนะครับ เพราะว่าช็อตที่ยิงนั้นลมค่อนข้างแรง วันนี้ผมใช้ลูกแค่เพียง ศูนย์จุดสองห้า เท่านั้น ช็อตนี้ก็ค่อนข้างประทับใจนะครับ พอระยะประมาณ สี่สิบ กว่าเมตร อ้าวเฮ้ย แต่เขาโดนยิงแต่เล่นต่อ
เอ้ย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 อย่าอย่างนั้นสิ
ก็เลยต้องยิงซ้ำเข้าไปนิดนึง เอาทีนี้เปลี่ยนมาเล่นบนหอสไนบ้าง ต้นไม้ใบหญ้าค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ยิงยาก ผมเลยเลือกที่จะยิงขาเขา ทีนี้กลับมาเล่นข้างล่างอีกรอบนึง ระยะประมาณ ยี่สิบ เมตรได้ ก็เป็นการยิงแลกกันไปนะครับ อ่ะ ทีนี้มาเกิดใหม่ก็มาเล่นท้ายสนามดูบ้าง จังหวะนี้เขายังไม่รู้ตัวนะครับว่าผมเล็งเขาอยู่ แหม่น่าเสียดายก็ยิงพลาดไปค่อนข้างเยอะ ทีนี้ผมก็ทำการซูมสโคปเข้าไปอีกนะครับ เพื่อทำให้ยิงง่ายขึ้น เพราะระยะมันค่อนข้างไกล